สวัสดีครับ พบกับ Sportbar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสิงโตน้ำเงินคราม เมื่อเอ็นโซ มาเรสกาพาเชลซีเครื่องดับ สนับสนุนโดยกองทัพอะไหล่ยนต์นำเข้าและจำหน่ายเครื่องยนต์อะไหล่และชิ้นส่วนรถยนต์ โทร 081-335-1942 และ 098-260-4335 และ Line ID @kta56 เข้ามาแล้วเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ มันบอกว่าเชลซีนั้นพลาดโอกาสในการไล่กดดันอาร์เซนอลครับสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากทำได้แค่เสมอกับบอร์นมัธที่ไวทาลิตี้สเตเดียม โดยเชลซีในยุคของมาเรสกาครับเคยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในทีมที่เติบโตเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับสไตล์ครองบอลที่ลื่นไหล แผนการเล่นที่ชัดเจน การพัฒนาศักยภาพของดาวรุ่งอย่างมีระบบทำให้พวกเขานั้นถูกพูดถึงในฐานะผู้ท้าชิงแบบเงียบๆแบบม้ามืดของฤดูกาลนี้ แต่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับภาพลักษณ์อันเจิดจรัสค่อยๆกลับหลุดออกทีละชิ้น จนกลายเป็นคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเชลซีทีมนี้ครับ มีจุดเปลี่ยนอะไรมีความผิดพลาดอย่างไรแท็กติกที่เริ่มสะดุด หรือปัญหาเชิงโครงสร้างที่กำลังทำให้เชลซีนั้นเครื่องดับ จุดเริ่มต้นครับก็ต้องบอกว่าช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเชลซีคือหนึ่งในทีมที่เล่นด้วยจังหวะและทิศทางที่ชัดเจนที่สุดในลีก การครองบอลเหนือคู่แข่ง เกมไล่บีบพื้นที่อันดุดันเกมเพรสซิ่ง แดนกลางที่คุมจังหวะได้ครับนักเตะพลังหนุ่มที่สร้างความหลากหลายในเกมรุก ผลที่ตามมาก็คือในระยะหนึ่งครับพวกเขาสามารถยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกถูกมองว่าเป็นหนึ่งในทีมที่จะท้าชนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลในระยะยาว ทุกระบบของฟุตบอลก็ย่อมมีจุดเปราะบางครับและตอนนี้เราก็กำลังเห็นช่องโหว่ของเชลซีที่มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ต้องบอกว่า 2 เกมที่ผ่านมาครับหลังจากวันที่ดับเครื่องชนกับอาร์เซนอลครับส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นครับการขาดหายไปของไกเซโดจากเกมนั้นครับเพราะไกเซโดคือหัวใจของแท็กติกของมาเรสกาครับไม่ใช่แค่ตัวตัดเกมแต่คือตัวตั้งต้นในการครองบอลเป็นเงาที่ปิดทางการเล่นของคู่แข่งในแดนกลางก็จากสถิติเองก็ระบุชัดเจนครับว่าวันไหนที่ไม่มีไกเซโดเนี่ยเอา 8 นัดในลีกแค่วันที่ไม่มีไกเซโดเนี่ยเชลซีชนะแค่ 2 นัด แต่ถ้าลงตัวจริงครับเชลซีจะชนะกว่า 50% ของเกมทั้งหมดและเมื่อเขาถูกแบนจากใบแดงในเกมกับอาร์เซนอลทำให้สมดุลของทีมนั้นพังลงทันทีถามว่าแฟนเชลซีคิดถึงไกเซโดแค่ไหนหลังจากวันนั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจากไบรตันใน ปี 2023 ครับ 115 ล้านปอนด์ตอนนี้ทุกสิ่งอย่างมันตอบแทนหมดแล้ว ส่งเขาลงเป็นตัวจริงเนี่ย 25 ขออภัย 51 นัดลงตัวจริง 50 อันนี้สำคัญไหมล่ะ แต่มันส่งผลจริงครับ เพราะคนที่ลงมาแทนเนี่ยมันจะต้องใช้ใคร ลาเวียนี่เจ็บแล้วก็ทดแทนไม่ได้แน่นอน ลาเวียเนี่ยนอกจากทดแทนไม่ได้แล้วไม่รู้จะอยู่กับเชลซีได้อีกนานเท่าไหร่ ส่วนอันเดรซานโตสมีวันที่ดีครับ แต่เอาภาพรวมเนี่ยประสบการณ์ก็ยังน้อยกว่า การเสียตำแหน่งง่ายกว่าเวลาถูก pressing ถูกกดดันมากๆ แล้วมีหลุดพอสมควร ในขณะที่เอ็นโซ่ เฟร์นันเดสครับ เวลาที่ลงมาถอยต่ำถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ศักยภาพในเกมรุกนั้นลดลง อาจจะครองบอลได้ แต่ก็เสียการ control พื้นที่ เพราะไม่มีคนตัดเกมครับ อันนี้คือจุดสำคัญเลยทีเดียว ส่วนแท็กติกเหมือนจะเริ่มถูกจับทางได้หรือเปล่า ครองบอลเยอะจริงครับ แต่ว่าไร้พิษสงไร้พิษภัย นะเน้นการครองบอล แต่ปัญหาคือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกับการครองบอลเป็นการครองเกม และเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูในเกมที่เจอกับบอร์นมัธนี่ครองบอลได้สูงสุดจริงๆ สูงสุดในฤดูกาลเลยนะ แต่ว่าสร้างโอกาสสำคัญได้แค่ 3 ครั้ง ครองบอลได้ครับ แต่ว่าไม่คืบหน้า คู่แข่งไม่กลัว เพราะตอนนี้เชลซีมีปัญหาสำคัญเลยคือการจบสกอร์ มีแค่เปโดเนโต้ครับที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ ไร้ความเฉียบคม พอเจอทีมที่เน้นรัดกุมก็โดนล็อกเลยครับ แล้วสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกมรุกเริ่มหมดไอเดีย ปัญหาปัจจุบันนะเอาเกมล่าสุดมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเกมรับครับ แต่วันเจอลีดก็ใช่นะโคพาเมอร์กลับมาแล้วครับ แต่จังหวะจะโคนไม่เหมือนเดิมครับ ไม่เข้าที่ ยังจ่ายไม่แม่นนะยังจ่ายไม่เฉียบขาดเฉียบคมเลียม ดีแลปก็ดันมาเจ็บยาวไปอีกคนนึงอีก ปกติก็แทบไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วกลับมาอยากจะใช้นะ เพราะตอนเนี้ยต้องยอมรับตามตรงว่าเจาเปโดฟอร์มไม่เหมือนเดิมครับ มาร์กิล ก็ยังไว้ใจไม่ได้ มาเรสกาอยากจะพึ่งพาเลียม ดีแลปแต่ก็มาบาดเจ็บเพิ่มไปอีกอเลฮันโดกานาโชต้องแต่เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้นะ มันขึ้นขึ้นลงลงครับ ฟอร์มวิธีการเล่นความกล้าลุยกล้าเลี้ยงมันหายไป ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอสเตวาวิลเลียน มันก็แน่นอนครับนี่คือฮีโร่ นะในอนาคตเป็นซูเปอร์สตาร์แน่ๆครับ แต่ตอนเนี้ยมันยังมีวันที่มาแล้วก็มีวันที่ไม่มามามาหายหายใช้คำว่ามามาหายหาย เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลเชลซีต้องพึ่งพาเปโดเนโต้ครับ หากเปโดเนโต้เล่นไม่ได้ ถูกประกบ หรืออะไรก็ตามเกมรุกของเชลซีหยุดลงทันที ส่วนเกมรับที่เคยพลาดเป็นครั้งเป็นคราวตอนนี้กลายเป็นปัญหาเรื้อรังแล้ว ความผิดพลาดแบบง่ายๆเกิดขึ้นบ่อยเกินไป การส่งบอลพลาดโตซินอาดาราบิโอโยนี่ก็ตอนนี้กลายเป็นจากที่เคยพึ่งพาได้กลายเป็นลงมาแล้วอันตรายลงมาแล้วหวาดเสียวโฟฟาน่าคนที่อยากจะใช้งานบ่อยๆก็เปราะบางเหลือเกินครับ ส่วนการเซตบอลจากแดนหลังเนี่ยเวลาถูกบี้ เวลาบิวอัพเนี่ยเสียบอลง่ายพอเสียบอลง่ายก็อันตราย ซานเชสก็เจองานหนักอีก อันนี้คือความเปราะบางในเชิงโครงสร้างครับ ไม่ใช่ฟอร์มแบบนัดต่อนัด เป็นสิ่งที่ต้องแก้แล้วก็รีบปรับปรุง เรื่องของใบแดงก็หวังว่ามันจะเบาลง โอเคครับ หลายครั้งที่เหมือนจะแฟนเชลซีเริ่มจะรู้สึกว่าเอ๊ะเชลซีเริ่มเข้าใจหรือเปล่านะว่าเวลาเล่นน้อยคนต้องเล่นยังไง เพราะหลังๆมันมีฮะที่ตัวน้อยกว่ากับเล่นได้ดีก็คือเกมอาร์เซนอลนั่นแหละ แต่หากเลือกได้อย่าเลยนะ ความดุดันที่เล่นกันมากเกินไป มันทำให้ทีมสูญเสียความได้เปรียบ อย่างวันที่กาเซโดอัดเมริโน่เนี่ยมันโต้แย้งอะไรไม่ได้ครับ จากวันนั้นที่เก็บมาได้1แต้มสำคัญกับอาร์เซนอลกลายเป็นเสีย แต้มสำคัญไปกับลีดแต้มสำคัญกับบอร์นมัธเหมือนกันลีดเจมส์นะคือคนที่เล่นดีที่สุดในช่วงหลายวันที่ผ่านมา แต่ไม่ใช่เกมที่เจอกับบอร์นมัธแน่ๆเล่นมิดฟิลด์ได้ดีครับ โดดเด่นเลย ถือว่าเซอร์ไพรส์สปิริตนักเตะก็ยังดีอยู่ แต่เนี่ยมันเป็นแบบนี้พอมีวันที่ดีกับวันที่ไม่ดีสลับกันไป มันก็กลับมาคำเดิมที่เราพูดกันอยู่เสมอคือความสม่ำเสมอเชลซีไม่มีครับ จากทีมที่ควรจะกดดันอาร์เซนอลเข้าไป ตอนนี้ตามหลัง 8 แต้มแล้ว อุตส่าห์วันนั้นหยุดอาร์เซนอลได้แล้ว แต่ 2 เกมที่ผ่านมามันควรจะ 6 แต้ม มันเหลือแต้มเดียว ถ้าเชลซีได้ 6 แต้ม ตอนเนี้ยมันจะตามหลังเหลือแค่ 2 แต้มเท่านั้นนะ ถามว่าเครื่องดับตอนนี้ยังมีเวลาที่จะสตาร์ทใหม่ไหมครับ มันต้องทำได้นะ สิ่งสำคัญคือแดนกลางขาดตัวคุมจังหวะอีกเกมเดียว เกมรุกขาดความมั่นใจ เกมรับเสียสมาธิ วินัยในทีมต้องดีกว่านี้ มาเรสก้าต้องดึงความฟิตและความมั่นใจของพาลเมอร์กลับมาครับ คืนพลังเกมรุก ตัวสำรองต้องสร้างผลลัพธ์ได้ หากเชลซีทำได้ยังมีโอกาสกลับมา ตอนนี้มันไม่ได้ล้มเหลวครับ แต่ว่ามันสะดุดแรงสักหน่อย จากทีมที่มีศักยภาพสูง เครื่องยนต์ที่กำลังแล่นอย่างลื่นไหลครับ ตอนนี้เสียจังหวะอย่างรุนแรงเลย ถามว่ามาเรสก้าจะจุดเครื่องให้ติดใหม่ได้เร็วพอหรือเปล่า ก่อนที่เส้นทางการลุ้นแชมป์จะหายไป ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคน ยอมรับความจริงแล้วแหละ ว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะลุ้นแชมป์ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ ร่วมพูดคุยกันหน่อยฮะคุยกันแล้วไม่จุใจ เดี๋ยวคืนนี้ไปคุยกันต่อในไลฟ์ 1 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ